อังจริงเขาบอกขายได้แปดพันถึงหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ เอาเอาเท่าไหร่นะ
แปดพันถึงหมื่นหนึ่งอ่ะ
แพงไว้สัส
สิบอันแสน
โอ้โหเหี้ยเกิดสัตว์
ถ้าผมมีเอาอีกไหมครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ถ้ามีเอาอีกครับลองลองทักมาอ่าเปล่าเลย
อ๋อได้ครับเจ็ดห้าสองครับ
ขอบคุณครับ
ถ้ามีเอาอีกไหม
แค่อันละเก้าพันเลยนะเว้ย
เกิดห่วงให้ธุรกิจใหม่อะ
พี่คิดดูถ้าเราไปปล้นจากมา
เกิด จะรักเธอได้แน่เลย
ใช่ใช่ใช่
ขวานทองไม่มีสองอันเหรอ
อ๋อโอเค อังโหลด จริงเขาบอกขายได้แปดพันถึงหมื่นหนึ่ง
อ๋อผมไม่ได้ขายทิปขายเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เอาเอาเท่าไหร่นะ
แปดพันถึงหมื่นหนึ่งอ่ะ
แพงไว้สัส อะไรไอ้นั้นไอ้ตีมันจะขายผมไม่ได้ขาย
สิบอันแสน
โอ้โหเหี้ยเกิดสัตว์
คนไปตัดเนี่ยก็พกชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ สวัสดีครับ
ผมคงจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ชื่อดีไลท์ครับ
เจ็ดตั้งสอง
อ๋อ
อ่า
ผมคงเข้ามาเอา เอ่อของไว้ตู้เฉยๆนะ
อืม
ครับผม
แล้วก็จะบินละไปทำธุระต่อ
อ่ะ ไปครับ
ครับ
ผมโป๊ทำงานเลยแต่ว่าไม่เนี่ยเนี่ยทำงานอะไรหาตังค์ช่วงนี้
ฮะ ยังไม่ได้ทำเลยตั้งแต่เมื่อตั้งแต่เมื่อวานไป
อ้าว
ตกมาเอามาเก็บตู้อย่างเดียวเลย
อ๋อโอเคครับ
ใช่ได้ได้ทำประมาณชั่วโมงหนึ่งเองมั้ง แล้วก็ ออก
ได้เยอะไหม
คนดูตาดีว่ะ
ผมยังไม่เคยแต่อยากลอง
ไม่เยอะไม่เยอะเลยมันมันไม่เยอะเลยอ่ะ
อืม
มันได้น้อยอยู่นะ ถ้าถ้าถ้าแบบ เก็บรอบไม่ได้
มึงขายยังอะ
ต่อเขามาอยู่
เก็บเวลาบูนไม่ได้มันก็ได้
ว่าทำไมเจ็ดพันเขาบอกเขาเอาไวจัง
มีรถเอาไว้จกเหรอหรือว่าไปคันเดียว
แล้วขายอะไรอ่ะ
ใช่ใช่มีรถ
จะขายเก้าพัน
อ๋อ ครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมเก็บของก่อน
โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บมัน
ครับ
ไม่ตอบข้อความผมเลยไม่เอาไม่ตอบแล้ว ตอนแรกเขียนไว้ได้ไปพี่พกมันสะโพกใส่ตัวได้อยู่แล้ว
มาทำ quest ไง
<coughs>
เดี๋ยวนี้มันต้องมีการปล้นกันที่ไม้เกิดขึ้นแน่เลยวะ
เออเดี๋ยวเฮียของเพิ่งรู้เลยแล้วเพิ่งรู้ราคาเนี่ย
เอาตรงเจ็ดพันก็แพงกันนะ
ไอ้เฮียแพงดิสัตว์
แล้วคนตัดไม้ต่ำๆอ่ะพกแน่นอนอย่างละสองอ่ะ คุณจกได้แล้วว่ะพี่ มีคนโดนจับ เชี่ยเก้าพันมีคนรับว่ะ
ไงว่าราคามันเกินหมื่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้าตรงนี้บอกว่าถ้าร้อนนะแปดพันแต่ถ้าสมมติว่าถ้าแบบว่าหมื่นหนึ่งก็ออก อันนี้บอกตอนแรกบอกเขาเป็นเจ็ดพันเลยแต่เพิ่งบอกเขาเพิ่มเป็นเก้าพัน
สวัสดีครับ
แต่พวกมีดทำหมูทองพั่วทองผมเต็มตัวเลยเนี่ย เกิดเลยเนี่ย
ได้อยู่เลยละ มอไซค์กูมันช้าจังวะ มอไซค์กูมันช้าจังวะ
ไอ้ตัวไอ้นั่นตัวพี่ครึ่งหลอดแล้วไงตัวเฮดอะ
รักษาไหม
จกปูนด้วย
อ๋อเออเออ
ได้ได้ได้
ยีน้ำเฮียเลยอะ
ฮะ
พร้อมยัง พร้อมที่จะไป anything and sad ยัง
แป๊บนึงไอสัตว์โดนจับทีกูเหวอเลยกี้
เดี๋ยวกูเอาจริงให้ดู เดี๋ยวกูขับเอง
เอ้ยเอ้ยได้ stream บิน
พี่พูดมาดิพี่
สวัสดีครับ
เด้งไม่หยุดเลย
บินได้ไงอะ
ไม่รู้อ่ะพี่อยู่ดีมันบินเอง
ตอนนี้พี่ พี่เห็นตัวเองแบบชัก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 
ไอตีบินเหรอ
เออ
ชักอยู่น่ะ
พี่บัง ผมจะไปออกงานนะ
สวัสดีครับ คนสวย
แนะนำแนะนำไปขวานซะ
มาหาใครหรือเปล่า
อะไรนะบัง
นี่ค่ะมาซื้อโทรศัพท์นะคะเมื่อกี้เห็น
กระเป๋าอะไรครับ
อ๋อ
กระเป๋าหนึ่งสองห้าค่ะ
ผมกระเป๋าหกหนึ่งศูนย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมครับ
พี่บังไปทำอะไรพี่
แนะนำให้แนะนำให้ไปที่ตัดไม้
โอเค แล้วพี่ทำอะไร
พี่ว่าที่จะไปดักไอ้พวกขายงานดำอะ จุดงานดำอะ
ดักขายงานดำ
ตักไข่อ๋อ
เออไอ้พวกปูนขายยาเงี้ยเดี๋ยวเอาให้แม่งหมดเลย
โอเค
ไปไปปล้นที่ตัดไม้ดิไอ้ขวานเป็นอะไรหมื่นเลยด้วยขวานทองอะ
ขายขายใครอ่ะ
มีคนรับ
จริงเหรอ
โอ้
เออ
เขาคนทำงานเขารับหมดเลย ขวานทองอ่ะ
อันละหมื่น
เวลสองอ่ะ
บังมีรถปะยืมรถคันหน่อย
ไปคนเดี๋ยวกู
ไม่มีเลยวะ
ขับให้
ยี่คนรถไม่หายหมดเลยเฮ้ย
ให้มันแบบว่า
อะไรนะ
ต้อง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 เทเทรถไอ้สกอตไปแล้วนะเว้ยรถสี่อ่ะ
ชิว
อยู่ที่พี่ก๊อตเหรอ
ไม่มีของสกอตคันหนึ่งไงไก่จอนคันหนึ่ง
อ๋อ เปลี่ยนชุดก่อน
ปังทำอะไรอะเพื่อน
ตัดไม้น่าจะได้ชอบเพื่อน
ขายไปยัง
ทำอะไรเพื่อน
ได้ทำอะไรเพื่อน
ไอ้เหี้ยเฮ้ย stream บินสองรอบติดส้นตีน
ใช่วะพอนักคอมเหรอวะพี่
เออพอนะคอมเพราะว่าคลิปที่สองอ่ะพี่ไม่เปิดเพลงไม่เปิดอะไรเลยอะ พี่ก็ตีแต่อันนั้นอ่ะตีแต่ของอ่ะ เสียงนะคอมทั้งนั้น
เสียงอะไรนี่เปล่าเสียงอื่นเปล่า
ใช่ไม่ใช่เสียงนะคอมแต่
อยู่ดีมันเด้งโอเวียดับเลยอะ
ใช่ครับ stream บินเลยอะ
มีและเกมหลุดนะไม่รู้เป็นที่เน็ตผม
ไม่อยากไปเปลืองเงินไงคนเพราะว่าคนอื่นมันมีมันมันไม่ได้ใช้อ่ะ
เกมหลุดเป็นที่เน็ตเปล่า
เป็นที่เน็ต
มาทำอะไรวะเพื่อน
ยืนหาเรือน ทำไมอ่ะจะชวนออกไปข้างนอกอีกแล้วอ่ะ
วันนี้วันนี้วันเสาร์นะเว้ย
อสารพิษน่ะคือกูกูกลับที่โรงเรียนแฟนมึงมองเห็นดู มึงก็ลองเปิดนี่ดูดิถ้ามึงอยากรู้เป็นนักคอมเปล่าอ่ะเปิดบริษัทฮาดิ
ขวานครับ
ต้องนึกถึงไอ้ข้อมเหรอ
เรียกอะไรครับ
สองหนึ่งเก้าครับ
เอ๊
ถ้าผมมีเอาอีกไหมครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ถ้ามีเอาอีกครับลองลองทักมา
อ๋อได้ครับเจ็ดห้าสองครับ
ขอบคุณครับ
ถ้ามีเอาอีกไหม
อันละเก้าพันเลยด้วย
เกิดห่วงให้ธุรกิจใหม่
พี่คิดดูถ้าเราไป
เกิด
ไม้รอบนึงอ่ะเป็นสิบ
เรียกเรียกข้าวหน่อยตีเรียกเรียกข้าวพี่หน่อยดิเรียกข้าวพี่หน่อย ข้าวหน่อยดิ สองสี่เจ็ดข้าวจานหนึ่งดิ
เคฟไปแล้วนะ
อะไรวะ
พี่ชอบกินหวาน ผมรู้
ของตีบวะ
เองในบัญชีผมเหลือหมื่นเดียวละ ทำไปไม่หมดจริงผมไม่ขายขวานกินเนี่ย
ขวานในตู้หรืออะไร
ขวานในตู้เคยปล้นมาได้เนี่ย นานแล้ว
ใช้คำว่าเคยปล้นเหรอ
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว
ผมว่าเดี๋ยวต้องมี
มาโคมีอยู่แล้วโห คนก็ไม่ใช่ฝีมือหรอกคนก็ใช้ที่คนตัวได้เปรียบที่สุดแหละ
ลมคนรักการตัดไม้อะ
แม่มาเดี๋ยวพี่
แรกผมมีทางรวยให้พี่หนึ่งทาง ธุรกิจใหม่ ขวานทองอันละเก้าพันหมื่น
มีคนรับใช่
มี
เดี๋ยวกูจะไปลุย
โห
เขาบอกรับ
อันละเก้าพันถึงหมื่นเลยเหรอ
ใช่ ก็ผมขายออกเก้าพันอ่ะ แล้วเขาบอกเขารับเรื่อยๆด้วยอ่ะ
มีเบอร์คนรับใช่ปะ
มี
ทีนี้แต่มึงไอ้เหี้ยตัดไม้ไม่เป็นสุขแน่พวกมึง
สวัสดีครับลิก
คนที่พี่ไปปล้นใหม่คนที่เพิ่งซื้อผมไปก็ได้ด้วย
คนที่เลยนะ
คนที่ถ้าพี่แจ็คจะไปปล้นอาจจะเป็นคนที่เพิ่งซื้อผมไปก็ได้ด้วย
เอาหน้าน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ขายใหม่ธุรกิจต้องวน
คิดซะว่าแชร์ลูกโซ่ไหม
ธุรกิจมันวนไหม
เออ แต่กูไม่มีรถ
คนที่มาซื้อเบ็ดตกปลาแหละมันก็คล้ายกันนะ
ไปไปร้านเสื้อแบบ
รู้ว่าโดนแต่ก็ต้องซื้อ
เออ รู้ว่าโดนเนี่ย
นี่ใช่คิดตันกูขายกูคิดตันกูมีเพียบเลยอ่ะขายดีวะ
นี่ห้าร้อยห้าสิบ
ไม่คุ้มหรอกมั้ง
เวลาคนโพสรับอ่ะมันจะรับถูกกว่าราคาตลาดด้วยพี่เห็น ถ้าพี่ว่าขายต้องขายราคาเองอ่ะ อยู่ที่ว่าเท่าไหร่
เออ
ขายเม็ดละแปดร้อยอ่ะ
ได้เจ็ดร้อยแปดร้อย
คิดตันอะนะ
ใช่มันแพงพี่
อืม
ไม่งั้นขวานทองมันจะแพงขนาดนี้ได้ไงอ่ะ
พี่เป็นมีรถปะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว
เยี่ยม รถกูไปอ่ะรู้แน่
สวัสดีครับ
สมศักดิ์มึงอ่ะ
โอ้โห แม่งรู้ทั้งเมือง ชอปเปอร์กูอยู่ปะวะ
ครับ
อ่ะคุณชัวร์คันนี้ครับสีสีขาวเสือก
สวัสดีครับ
สีส้มสีฟ้าด้วยครับไอเปรมจ่ายแล้ว เอาสองเลยช่าง
มีเก้าร้อยครับหมดตัวแล้ว
พี่เวมจ่ายหมดเลยทุกคันเลย
กูมีเก้าร้อยเฮียหมดตัวแล้ว
ก็กดหน่อยดีโหมันก็จ่ายอะไรไปเลยวะ
เฮ้ย
สี่สี่สี่คันนี้กล่องเปมใช้
บางแช้สามสองปะ
เนี่ยพี่จะเอาไปเนี่ย
ใช้หมดเลยนะครับเปมใช้ใช้หมดเลยนะ
เอาเหรอ
ไม่ครับผมใช้ชื่อผมครับคุณโชว์ขาวคันเดียวครับ
เฮ้ย
เลยครับทุกคันเลยครับสี่คัน
เปรมชัย
ไม่เดียวจ่ายคันเดียว จ่ายเงินค่าฮาคุโชสองคันนะ
ไอสัตว์แล้วไม่จ่ายให้กูด้วยเหลือเชื่อว่าไม่มีตังค์แล้ว
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
กูก็ไม่มีตังค์ จะมีตังค์ได้ไงงานไม่ทำ
ตั้งเรื่องอะไรครับ
เจ็ดสิบสี่ครับอีกเก้าร้อยนะสองคัน
ฮะ
เป๋ากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
คันคันนู้นด้วย สามสองด้วย
สองสี่เจ็ด
สามสองของพี่บังด้วย
โอเคกดตังค์แป๊บ
มาใช่ช่างผมจ่ายเองมา
อ๋อโอเคโอเค
บอกเลย
ไปเจอเจอ
ครับกระเป๋าเจ็ดสิบสี่ครับ
ไปถึงหน้าหน้าหน้าโรงพยาบาลปุ๊บเจอคนสลบต่อหน้าก็หิ้วมาเลย
เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบสี่ครับ
อืม
ไอ้ค่าซ่อมเท่าไหร่นะ
พอปะเนี่ยไม่พอเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบครับ
พอแล้วพอแล้ว
สองคันครับสองคันเลยอ่ะ
ผมมีสักเขาผมเอาหกจานอ่ะ
เขาจ่ายจ่ายมาแล้วสามคันครับพี่
พกหกจานกับโจ๊กหนึ่งอ่ะ
เหลืออีกคันเดียว ขอบคุณครับ
ไอ้สกอ ตัดไม้มันเจออยู่แล้วยังไงคนก็พกคนตัดไม้อ่ะ คือมันเป็นสีที่คนเขาพกกันอยู่แล้วที่ผมดู
โอ้ย ผมจะทำงานดำครับจะไปปล้นเองจบปูนครับ
พี่บังมีข้าวปะ
กระเป๋ากระเป๋า
หกสี่หนึ่งพี่
จะทำอะไรอ่ะ ขวานสิบอันเราจ่ายเงินแก๊งได้ชิ้นหนึ่งกันด้วย ไม่แต่เขาขายคิดตันห้าร้อยห้าสิบเองวะ คนโพสต์อะ
ไปทำงานก่อนนะ
โชคดี
คน
ได้ครับครับ